ดีว่า
มาแน่
พูดดีว่าทำไมหนูถึงอยากอาบน้ำ ตอนนี้หนูตัวร้อนอยู่ พูดดีว่าทำไมหนูถึงอยากอาบน้ำเพราะอะไรเมื่อกี้
ตัวหนูเหม็นที่เลย
แล้วอะไรอีก
จักรแล้ก็เหม็น
แล้วอะไรอีก
ขาก็เหม็นตีนก็เหม็นหัวเข่าก็เหม็น
ไม่มีอะไรดีเลย
ปากก็เหม็น
ว้าย
จักรแล้ก็เหม็นจักรแล้ก็เหม็น
ว้าย ว้าย
แล้วมีอะไรดำไหม
ผมก็เหม็น
แล้วอะไรดำที่หนูบอกอะ
ตูดก็ดำ
ตูดก็ดำ
จุ่มก็ดำ
ว้าย
นมก็ดำ นมก็ดำ นมก็ดำ
หนูถึงอยากอาบน้ำเหรอ แต่ตอนนี้หนูยังอาบไม่ได้นะ เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้
หนูต้องไปถูด้วย วันนี้ตัวหนู ดำสี เช็ดตัวมันจะไม่ เช็ดตัวมันจะดำ อาบน้ำไม่ดำ หนูจะอาบน้ำหรอ
ค่อยอาบพรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ตอนนี้มันมืดแล้วอะ 4-5 ทุ่มแล้วอะ
หนูอยากอาบแบบ อาบ
ไหนลองนั่งดีลุกขึ้นนั่งดีนั่งคุยกันดีๆดีเร็ว เดี๋ยวโดนน้อง